สีเหลืองทองอร่ามยามต้องแสงแดด กับลมหนาวที่พัดโชย พริ้วไหวไปตามลมของดอกเหลืองทิพวรรณ เป็นภาพสวยงามยิ่งนัก แล้วเมื่อมารวมกันหลายๆต้นหลายๆดอก ก็กลายเป็นภาพทุ่งสีเหลืองทองอันกว้างใหญ่ ซึ่งชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวจะนิยมเรียกกันว่า ทุ่งกระดุมทอง เป็นภาพความงดงามที่ธรรมชาติสรรสร้าง ในพื้นที่หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับชื่อดังภาคอีสาน หรือบ้านตาติด หมู่ที่สาม ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ธรรมชาติได้สร้างทุ่งกระดุมทองขึ้น บนพื้นที่นากว่าสามไร่ เมื่อรู้ข่าว นักท่องเที่ยวและชาวบ้านในพื้นที่ ต่างเดินทางเข้ามาเที่ยวชม เก็บภาพประทับใจ ชื่นชมความงดงามของทุ่งกระดุมทอง หรือดอกเหลืองทิพวรรณ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับแห่งนี้
ครับปีนี้นะครับทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณนะครับก็มาอยู่ในจุดของหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับบ้านตาติดนะครับซึ่งอยู่ในตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ทุ่งกระดุมทองได้มาต้อนรับลมหนาวนะครับก็ขอเชิญชวนเชิญชมให้พ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาเยี่ยมชมทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณซึ่งเกิดโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกนะครับเป็นพันธุ์หญ้านะครับที่เกิดมาแล้วมีดอกสีเหลืองนะครับซึ่งความมหัศจรรย์ของดอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นดอกไม้ที่เมื่อยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะบานนะครับเขาก็จะไม่บานนะครับเขาโดยเขาจะบานเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับคนโบราณเขาบอกว่าเป็นเวลาเพลนะครับเมื่อเห็นดอกนี้บานแล้วก็จะมาตีกองเพลให้สัญลักษณ์ของเวลาเมื่อสมัยโบราณนะครับแล้วก็เวลาบ่ายสามโมงดอกก็จะเริ่มหกก็จะตีกองอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกองยามแลงนะครับเพื่อให้สัญลักษณ์แก่พ่อแม่พี่น้องในสมัยนั้นนะครับได้รับทราบว่าเริ่มเวลาพลบค่ำแล้วนี่ครับคือความมหัศจรรย์ของดอกไม้ถ้าถึงเวลาเขาจะบานเมื่อถึงเวลาเขาจะหุบไปเองนะครับ
ดอกเหลืองทิพวรรณ หรือชาวบ้านเรียกว่าดอกหัวโป หรือเรียกดอกค้อนกลอง เป็นเหมือนสัญญาณหรือสัญลักษณ์ในการบอกเวลา เมื่อสมัยโบราณยังไม่มีนาฬิกาใช้ดูเวลา โดยคนโบราณจะสังเกตดอกไม้ชนิดนี้ เมื่อเวลาเริ่มบาน จะเป็นช่วงเวลาใกล้เที่ยง คนโบราณจะตีกลองเพล เมื่อถึงเวลาดอกเริ่มหุบ ก็จะเป็นเวลาตีกลองแลง เป็นการให้สัญญาณ เป็นเวลาเริ่มพลบค่ำดอกเหลืองทิพวรรณจะขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมของทุกปี ในช่วงที่มีดอก ดอกจะบานสะพรั่งสวยงามเป็นอย่างมาก เวลาที่เหมาะในการถ่ายรูปเก็บภาพ จะอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกา การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทุ่งกระดุมทองดอกเหลืองทิพวรรณ นับเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น และอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเป็นการเสริมรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ จากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมความงดงามของทุ่งกระดุมทอง หรือทุ่งดอกเหลืองทิพวรรณ ซึ่งเป็นความงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเอง ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี